โอ้ยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโดนนัวโดนนัว โอ้เฮียโอ้โอ้ โอ้โดนเยสตูด
มันมีเคาะประตูไว้ทำไมวะ
เออ
โอ๊ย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 อย่าโอ๊ยอย่าพัก
เจอคอมโบ
เอ้ยคาวบาร์ไม่มีแล้วเหรอคาวบาร์
นี่ไงอ่ะ
ก็เลย
หมดแล้วเหรอ
มันมีสองอันเนี่ย
ก็เลยเคาะประตูอะ
อ๋อ อ๋อโอเคเชื่อเลย
อ๋อสองอัน
ก็เลยเคาะประตูอะ
ready เลย ready เลย
กูกดสามเหลี่ยม
อ้าว
อ้าว
อ้าว เฮ้ย
อ๋อมันมีน็อกด้วยเหรอ
รู้
มีดิ
อ้าวเฮ้ย
อ้าวกูตายโอ้
อ่า
น็อกน็อกน็อกเฉยๆเอิร์ธกดดิ
เอาไว้เอาไว้ตาย
โอ้ยไม่ตายวะไอ้เหี้ย
โก้รุดของห้องนี้ก่อนเลยเหมือนเดิม
โอ
ตุ้มตุ้ม้ตุ้ม
ย
โอ๊ยเลิกผัก
รูชรูช
โคมไฟกว่าหมด
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ยกูได้ไอ้เหี้ยเนี่ย
อ้าว
เอากุญแจมาครับโยนออก
<laughs>
เออ
มาโยนมันออกมา
ไอ้พลอย
มัน ต้องมีคนเสียสละไงเพื่อน
ไม่ให้
ไอ้พลอย
ไม่ให้กูโยน
เฮ้ยปิดไฟทำไมล่ะ
เปลืองไฟไงประหยัดไฟ
ใครมีคาวบาร์ฝากตีตู้ซ้ายหน่อยดิมันมีเพชรอะ
เอ้ย
ตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้
ตัวไหน
เนี่ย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 ตู้นี้ตู้นี้ฝากตีไอ้ตกตู้ให้หน่อย
เกมนี้มีกระโดดเหรอวะ
หมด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 
โอ๊ยอ้าว ตำรวจยังไม่มาอีกเหรอกูทำ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ลั่นขนาดนะเอ้ยลืมเปิดประตูไว้เอามาเพื่อน
เออ
เหี้ยเฮ้ยใครเขาเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอะ
ขอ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 
ไป
โอ้ ไปเลย
ใต้นี้มีเพชร
ไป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 
เพื่อน
เหรอ
go
ปึ๊บ มีซิมแล้วค่ะ
เล็กเล็กเล็ก
ว้ายไอ้เหี้ยโอ้ไม่ใจ
ปะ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 ผี
อีสัตว์เอ้ยไม่ทันตั้งตัว
โอ้โห
อ่าฮัลโหลมาแล้ว
อีเหี้ยรอบที่แล้วกูไม่เจอไง
เอาเลยเหรอครับอ่ะ อ่ะอ่ะฟังนะงั้นแปลว่า เราก็น่าจะเจอตัวนี้แหละรอบเนี้ย
โอ้โห
โอ้โห
เย็ดเท่
ไม่ทันตั้งตัวเลย
เฮ้ยอะไรอะ
เอ้ย
เฮ้ยไอสัตว์ตกใจหมด
ขอเหี้ยขนาดให้สัตว์
ขอขอขอ
ไม่เคาะเคาะแล้วแม่งโยกด้วยไงประเด็นอะจอกูโยกอะ
ไอ้เหี้ยแล้วไม่จอย
ใครอยู่ไหม
ไม่จอยมันสั่นเว้ยไอ้เหี้ยเวลามัน
เออจะเอาไว้สั่นด้วย
ของเราอะจอโยกเว้ยเปิดปากเปิดหน่อย
โคตรเหี้ยเลย
ต้องแฮกปะ
ดูพวก
แฮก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 
อ๋อกูถือเออกูถือกล้องรอเลยเหรอ
อ่ะ รหัสก็คือ ขวาลงซ้ายขวา
ขวาลงซ้ายขวา
ถูกต้อง
โกโก้โกโก้ หยิบฟิวหยิบ
โกแล้ว
โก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 
กูปิดประตูด้วย
เฮ้ยปืน
หยิบดิหยิบปืนดิ
เอาปืนมาเลยเพื่อน
หยิบฟิวมาแล้วครับ
แฮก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 
เอ้ ยแฮกแฮกแฮก
โอเค รับโทรศัพท์หน่อยคนนึง
เออเราต้องถัดดิ
<coughs>
เออ
ทะเล นี่ทางนี้มันปิด
เราจะเจอรูปปั้นกันอีกปะเนี่ย เฮ้ยเฮีย
ไม่น่าเจอแล้วนะ
อันนี้ห้องนี้เปิดได้ปะ ห้องนี้เปิดได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยมันเปิดอีกแล้ว
เฮ้ยเปิดแล้วเข้าไปดิเข้าไปดิอ้าว
โอ้โห
อ้าว
ไม่ทัน ว่าเจอแน่
คิดมากนะเพื่อน
เฮ้ยไม่เจอเรามีไม่เจอเรามีไม่เจอ
อีกแล้วเหรอ
ผู้ชม
ไม่เจอ เราเข้านี้ปะ
เปลี่ยนตัวแล้วไง
ไอแลนด์
เออเขาเข้านั้นนี่
เข้ามันรู้ได้ปะ
อ้าวเราไม่เข้าไอ้นั่นเหรอติดโฟติดฟิวอะ
เออไปติดฟิว maintenance กันไหมล่ะ
ติดฟิวก่อนเหรออ่า
ได้
ขวาขึ้นลงขวาขวา
ขวาขึ้นลงขวาขวา
เฮ้ยถ่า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 ย
อะไรอะ
โอ้
ไอสัตว์เต็มหน้าเลยเฮียเมื่อกี้
ผีหลอกวิญญาณหลอน เดี๋ยวผมคือผีมันที่จะมาหลอกคุณ
กด กดอะไรถ่าย
กูถ่ายไปแล้วเพื่อนเมื่อกี้แม่งมาตรงหน้ากูเลย
ไปไปไปกันต่อ หมดแล้วป่ะห้องนี้ต้อง
เขาใส่สองฟิวอะ
ขาดอีกสองฟิวอะ
อืมมันจะมีฟิวอยู่ห้องอื่นแต่ว่าเราต้องไปเอากุญแจห้องเมื่อกี้ก่อน
อืม
ตรงนี้มี
อ่ะ ไม่มีนี่ห้องอะไรอะ
ที่แฮกด้วย
อันนี้คืออะไรอะ
อยากรู้เหมือนกัน
maintenance
maintenance room
อยากรู้ใต้คอมเมนต์เลยเบา
อ๋อมันคือไอ้นี่ไว้ทางลัด
storage room
ทางลัด
ๆทางลัดไปไหนอะ
อ๋อ
มุดไปอีกห้องหนึ่งอะ
my friend my friend ไปไหนกัน
อืมไปละไปละ
เฮ้ยของตกนี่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 ถ้าปีนขึ้นไปอะมันจะไป
อย่านะกูถ่ายรูปนะกูถ่ายรูปนะกูถ่ายรูปนะ
ที่ห้องที่เราเก็บของได้ไอ้ตรงเนี้ย
อ๋
ทางลัดทางลัด
อ๋ออันนั้นเลยอะ
อ อ่ะ
สวิตช์อะไรวะ
อ้าว
ขึ้นไปขึ้น
ไปเลยเหรอ
อ้าวไม่รู้กดดู
อะไรอ่ะ
มีของยังไงเราเอาของไปเก็บกันไหมล่ะ
เออขึ้น
เออคอมเก็บก่อน
ไม่มีของอะ
เอาเฮ้ย
แต่ไปด้วย ไปไงวะ
ใจบด กด กดอะไรวะ
อ้าวแล้วกูไปไงอะ
ไปไม่ได้
เดินตามมาเพื่อนเอ้า
เอาอย่างงี้เดี๋ยว อยู่เป็นเพื่อน
ขอบคุณ
เดี๋ยวเป็นเพื่อน
ใจบดีอ้าว
ก็คือมันปีนกลับมาได้เหมือนกันแต่ว่าปีนโอ้ยเฮียตกใจปีนกลับมาได้คนเดียวอีกคนต้องเดินอ้อมนะ
อ่ะ
ใครจะเป็นคนเสียสละเดินอ้อม
กูสินะไอ้พลอยไปแล้วต้องกู
<laughs>
ไปแล้วเฮียมึงอะขึ้นไปแล้วไอ้สัตว์
สู้ๆเอิร์ธ
เอ้าแล้วพลอยมึงไปทางไหนนะ
ก็ต้องไปตามทางเดิมที่เรามา
เอ้า
กูอยู่นั่นแหละไม่ไปไหนละเจอกัน
อ้าวเอ้ยอย่าทำงั้นดิ
เอ้ยไม่ได้ดิช่วยกันเอาของก่อน
เอาเฮ้ยจะทิ้งกันซะแล้ว
แล้วถ้ากูตายอ่ะแบบมันมีใครมาชุบไม่ทันเดินมารับกูดิ
ทีมขาดคนไม่ได้ครับ เออเออเดินไปรับเดินไปรับคุณนำหน่อยดิเฮียอยู่
<chuckles>
อ้าว
ไหนวะเนี่ย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ถ้ากูตายถ้ากูตายนี่แบบว่าแบบชุบไม่ทันนะเว้ยแบบว่ากูแบบสบายนะเว้ยโดนพุ่งผีหลอกอ่ะ
บ้าหรือว่าทางใหม่อ่ะ
ว่าใกล้ๆมันมาใกล้ๆแล้วเพื่อนหลัง
โอ้ยหลังหลังหลัง
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้ว
ไอ้สัตว์
โอ้ย แสดงว่ามันกำลังหลอกพวกมึงกูวิ่งแล้ว
ถ่าย
ทางไหนอ่ะคำถาม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
มาแล้วพลอย
ไอ้ exit
อ๋อนี่ทางนี้รับไปไว้ทางนี้
เออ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 
นี่นี่นี่
เฮ้ยทางนี้ละ
เฮ้ยเฮียตกใจเลยไอ้พลอยแม่งมาท่าคานแล้วก็ตกใจหมดเลยสัส
เข้านี่เข้านี่ก่อน ว้ายตกใจเฮ้ย
ย่อ
โอ้โอ้โอ้โอ
ถ่าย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 
น้อง้เฮอน้องเฮอน้องเฮอน้องเฮอ
น้องเฮอ
เอ้ยกดที่อะไรถ่ายไอ้สัตว์เอ้ย
ปลอดภัยแล้วเพื่อนปลอดภัยเพื่อนปลอดภัยเลย
กูไม่รู้ปุ่มถ่ายเลยเฮีย
ไหนตรงไหนตรงไหนมันไม่มีไอ้นี่อ๋อเราอ้อมเราอ้อมเราอ้อม
<laughs>
เพชเพช
You can push teammate using
พัน ถือว่าไม่แพงมาก
โม นี่ตรงนี้ก็มีนะมาทุบดิ
ไอ้ตรงกลางนั่นอะไรกุญแจปะ นู่น
ใช่ใช่เราต้องไปเอากุญแจ
โอ้ยอ้าว
วบ
เอ้ย
โว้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 
ตรงนั้นแม่อะ
นี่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 ช่องนี้ไปได้เราย่อไปเราย่อไปน่าเห็นปะเลเซอร์มันดับ
รู้แล้วรู้แล้วอืม ไม่
ทางไหนต่อวะ
แล้วมันล็อกไปแล้วทำไงอ่ะ เฮ้ยเสียงเดินเสียงเดิน
เฮ้ย น่า
ถ่าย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 
โอ้ ถ่ายเพื่อน
ไอ้เหี้ยถ้ากูอยู่คนเดียวแล้วกูถ่ายไม่ได้นะกูไม่รู้ปุ่มไหนไอ้สัตว์
เออกลัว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 
ดู
กลัวถ้า
เราอ้อมได้ปะวะ
กลัวถ้า กลัวถ้าเรามีฟิว
เปิดได้ป่ะประตูเนี้ย
อืม
เฮ้ยเปิดไม่ได้อะ
กลัวถ้าเรามีฟิวมันก็
ขอจะเปิดให้กูไหมนี้
กลัวถ้าเรามีฟิวไฟมันกลับมาวิ่งมันอาจจะปิดได้ก็ได้นะ
อืม
ห้องอาบน้ำ
ไม่มีทางไปอะ
เอ้ยอันนี้อะไรอะเออเปิดได้
อ๋อนี่กลับมาทางเดิม
เอ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
อันนี้ทางไหนเนี่ย
มันช่างอะไร
อันนี้ทางเดิมนี่
ไปทางเดิมปะ
ทางเดิน
อ๋อ shortcut shortcut
อ๋อ
shortcut shortcut
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ย what happened
อยู่ไฟก็มา เก็บของก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยเสียงเดิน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 
แฮะเอ้ยเอ้ยไม่ถ่ายไม่ได้แล้วเพื่อนกูถ่ายไม่ได้แล้ว
กดอะไรถ่ายคำถาม
หมด
กู
หมดแล้วอะดิฟิล์มหมดแล้วอะ
หมดละ ไอ้เบคโยไอ้เบคโยมาให้กูมา
โยนอะไรอ่ะ
โยนกล้องมาให้กูมา
ไม่มีกล้องมึงเอาจากไหนกล้องไหนสัตว์
กูถ่ายให้ เอ้าต้องบอกมันจะ <laughs> อะไรถ่ายถ่ายไง
อ้าวไม่รู้
รู้ว่ามูมี
ว่าต้องใช้กล้องไอ้เหี้ย
เอ้า
อ้าวกล้องหมดทำไงอ่ะ เอาไปชาร์จแบตได้ปะ
ไม่ได้มันคือฟิล์มหมด
หมดแล้ว
เฮ้ยเสียงเดินนั่นน่ะ
เสียงอะไรอะ
หลัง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 
เฮ้ยหลัง
เอ้ย
อืมกูซอยแบบไม่สนโลก
เอ้ย
แล้วโลกไม่ต้องมาสนกู
เฮ้ยมันตามไปวะ
เออแล้วนี่มันตามใครไปอะ
กูไม่รู้กูไม่เห็น
มันยังตามเราอยู่คุณวิ่งก่อน
กูไม่เห็น
อ้าว ตามไปสองคนนั้นไปแล้วเอิร์ธ
เออมีคนโดน
กูเนียนกูเนียนไม่เห็นกูโอ้ย
อ๋อไม่อ๋อถ้าโดนแล้วมันหาย
เออ
กลับมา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 
อุ้ยบอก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  ไม่บอกอยู่นะเว้ยว่า
ไอ้เหี้ยไม่ตกเลยไอ้สัตว์
<laughs>
นี่มากัน
เฮ้ยนี่นี่เอิร์ธเอิร์ธนี่ตามไม่ได้แล้ว
เออ เนี่ย
เออ
โดนจับแยกชิบหายแล้วมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ในท่อ
ฮะ
ทำงานทำไมอ่ะ หาทาง
กูเป็นลาลาตุยไงเอิร์ธ
หาทางเปิดกรงเพื่อน
อืมก็ต้องหาฟิวให้ครบแล้วนะ
แต่ห้องอื่นมันล็อกอะหาไงอะ
นั่นดิ
มันมีห้องที่เราไม่นี่ด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิ
ไอ้เหี้ยมีข่าวโอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนกูวิ่งไปนู่นแล้ววิ่งด้วยเพื่อน
เฮ้ยอย่าพึ่งดิอยู่ไหนกันนะกูยังอยู่ห้องเดิมอยู่เลย
ไปก่อนสัตว์ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เปิดประตูเปิดประตูเปิด
ไปก่อนไปก่อน
ห้อง
ประตู
ห้อง
ไปก่อนไป
เปิด
shortcut ห้อง
ก่อน
ประตู
shortcut ห้องที่ออมกลับอ่ะ
กูขึ้นนี่ด้วยนี่จับกู
ช่วยด้วย
อยู่ไหนอะ
ไม่ได้แล้วกูขึ้นนี่ด้วย
เอาเมียเมียเมีย
คนอยู่ไหนคนอยู่ไหน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
<laughs> ผมอยู่ห้องที่โดนไอเนี่ยโดนลูกปั้นหลอกอะ
อ๋อโอเคกลับมาแล้วกลับมากลับมา
โอ้ย เอ้ย
ห้องลูกปั้นอะ
ผมมา
นี่
เออนี่ไงนี่ไง
ไม่มีทางเลยอ๋อ
ไปลงทางนั้นยังไง
มีปุ่มกระโดด
ไปไหนกันอีกแล้ว
เว้ยตกใจ
มีปุ่มกระโดดไหม
ช่วยด้วยช่วย
ไปไหนกันอีกแล้ว
เฮ้ย
ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกูกลับมาแล้วเพื่อน
เอาเฮ้ยกูไปแล้วสัตว์
เฮ้ย
ไปตัวมัน
หลบหน่อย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 
<laughs> ไปแล้วเว้ย
โอ้ย
ขอเก็บของก่อน
เออ 60,000ละไม่แต่ว่าต้องมีอีกช่องหนึ่งไว้ใส่ไอ้นี่ด้วยนะ
เออได้ครบแล้วเนี่ย ไปฟิว
อ๋อต้องใส่
เฮ้ยมันต้องหามงกุฎด้วยปะ
ใช่ต้องเอาไว้ใส่มงกุฎ
ตรงกุช
โอ้ยยา
งั้นเอาไว้ค่อยว่ากันเราครบแล้วถุงแรก อ๋อเชื่อเลยมันก็ต้องขาดอยู่ดีมัน
อ๋อเราต้องหาไอ้นี่
เราถอดแบบ
ปิว
อ๋อมัน
ถอดมาใส่ได้เนี่ย เราหาอีกอันหนึ่งก็ได้นะ
ถอดมาใส่ได้ใช่แต่ว่าเราต้องหาอีกสอง
เฮ้ยเฮียมันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามา
ว้า
เอาไปกันไป
ไอ้เฮียขาบกล้าทำงี้ทำไมวะ
ครับค่ะ
ไอ้เฮียมันคือไคจูนัมเบอร์เอกไงครับโคตรเหมือนอะ
เราไปเช็คท่ออีกทีก็ได้นะเว้ย
ยัดตูดแน่น
เอา พอยัง เอา
เราเดินเรากูว่าเราเดินทางเดิมก็ได้เพื่อนเดินด้วยกัน
ๆมันแงะอันนี้ไม่ได้เหรอ
อะไร เฮ้ย
แงะแล้ว
อ๋อนี่คือห้องใหม่ปะ
แงะแล้วใช่เนี่ยแงะแงะเนี่ย
เจอแล้วจ้ะ
แงะได้เพื่อน
เออนี่ไงห้องใหม่
เปิดให้ เปิดแล้ว
สวิตช์อะไรอะ
ไม่รู้
สวิตช์อโล
พลอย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 
เสียงอะไรอะ นี่แฮกได้นี่แฮกได้
นี่ไงได้แล้ว
อยู่ไหน
ปิดประต
หลังูเข้าไอ้เหี้ย
ไหนอะนั่นที่แฮก
ปิดประตูกัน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 ปิดประตูนั้นกันปิดประตูนั้นกัน
อุ้ย ของดี
โอ้
เก็บก่อน
ทุบเลยทุบทุบ
ยปิดประตูก่อน
ทุบทุบทุบ
หิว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 กูจะรวยกูจะรวยวันนี้
เอ้ยใครก็ได้ช่วยแฮกแฮก
เฮ้ย เจอกุญแจ
โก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 
แฮกแฮก ลงซ้ายซ้ายขึ้น
อ้าว
ลงลงซ้ายซ้ายขึ้น
เปล่าเต็ม
กดแล้วเสียว
มันน่าจะ shortcut โอ้ยตกใจเฮ้ยอย่าทำแอะ
เออ
อ๋อ มันคือกรูด
เขาชาร์จ
กรูดเวอร์ชั่นคนดำ ข้างนอกไม่มีอะไรเอ้ยส่งกลับเข้ารูหน่อยดิเผื่อมีทางอีก
กู กูร่างมัน กราชร่างมู
บอก
เฮ้ยมันมีห้องหนึ่งที่ไม่ได้เปิดไว้ห้องนี้ปะ
ห้องไหนวะ ไอ้สัส
ไม่ใช่
กลัวหรือเปล่าเธอจะกลัวหรือเปล่า จะรับมาช่องรับ
นี่ปะ
ห้องไหนวะ
คน
bathroom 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 นี่ปะ
ห้องน้ำหรือเปล่าเออใช่
เออบาทรูมปะ
นี่ไง
ใช่ใช่เฮ้ยค้าง
เนี่ย
เฮ้ย
เออห้องเล่นบาส
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
อ้าว
what
อุ้ยสกิปปี้ดี้
Skibidi Toilet
เฮ้ยข้างบนมีมงกุฎอะเก็บได้ปะข้างบนอะ
เฮ้ยแล้วก็มีกุญแจเอ้ยห้อง director ห้อง
อุ้ย
director เพื่อน
5,000 โอ้โห5,000 เลย
Skibidi Toilet
มีเหรอ
เฮ้ย
สกิปปี้ดี้สกิปปี้ดี้
เฮ้ยเฮ้ยมันเอามือล้วงไปได้ด้วยเพื่อนมึงลองล้วงดิ ตรงนี้เลยดิ
เออโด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  มึงเล่นกันในห้องน้ำเลยเออ
ตื่น มึงลองเอามือล้วงล้วงชักโครกดิ
มันจะเกินไปแล้วนะ
รวมได้ด้วยเหรอ
มันกดได้อะอ๋อล้วงไปแล้วมันออกไปแล้ว
จะไปห้อง director กันเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน
อ๋อนี่ห้อง
นี่เพื่อน ตรงนี้มีท่อให้ปีนด้วยนะเพื่อน
เอาเอา
ไหน
เอาขึ้นมาเพื่อน ไป
เฮ้ยมี crowbar ด้วยกันอ๋อเอามันเชื่อมมาห้องไอ้นี่ห้องไอ้นั่นอะ ห้องอะไรวะนั่นแหละ ห้อง control room control room
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ย exit เนี่ย เดี๋ยวค่อยกลับไปวอลเปิดไว้เฉย
สตีน
กูออกเลยกูออกเลย
อ๋อไม่มีอะไรไป
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ย
พาไปหน่อย
โย
น้อง
เฮ้ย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 อะอะ
โยอย่าแล้วค่ะ โดนกระซวก เป็นโดนกระซวกถ่ายไม่ทัน
ไอ้เหี้ยไม่มีฟิล์มมีแต่กล้องกดถ่ายไง
ไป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 ต่อ
กดไม่ได้ โยนทิ้งแม่ง
ฮัลโหลไปต่อ
ไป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 วอลไปวอล
ไปรอด้วยดิ
ปุ่มกดมันปุ่มเดียวกับปุ่มถ้า
โอ้
ปุ่มตีคาวบายเบก
ระวัง
ระวังนะมี
อ๋อ
เซ็นเซอร์นะ
เลเซอร์
ก็คลิกซ้ายนี่ อ๋อเออว่าเซนเซอร์ ย่องนั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้ทุกคน
ปิดประตูห้องหน่อยปิดประตูห้องหน่อยปิดประตูห้องหน่อย
เฮ้ย
เออโดนอีกแล้วอ่ะ
เอ้ย
โอ้ย
โอ้
เอ้า
เหี้ย
เฮีย
double kill
ต่อเนื่องเลยเหรอ
อ้าวเฮียอันนี้กูว่าไม่ใช่
เอา
เฮ้ย
แล้วเพื่อน
หลังจากนี้คือต่อเนื่อง
แปลกๆแล้ว
คุณต้องเปิดประตูให้แม่งแล้วล่ะว่า
อันนี้ กูว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วเพื่อนแย่แล้วเพื่อน
แม่งไม่หายไอ้
เราจะโอเวอร์แล้ว
นี่ไง
เหี้ย
ไปแล้วไปแล้ว
สัตว์นั่งไว้นะนั่งไว้นั่งไว้นะก่อนนั่งไว้
มันเอาทีละ
ไหนเลเซอร์อะ
โอ้ย
เฮ้ย
อ้าวอ่า
โอ้โห
เอ้ยปิดประตูให้หน่อยดิ
หัวแตกเลยกู
โอเค
ไหนเลเซอร์อะไม่เห็นอ๋อนี่แท็บไซเฟอร์เพื่อนซ้ายซ้าย
นี่เพื่อนเลเซอร์
แท็บไซเฟอร์ระวังแท็บไซเฟอร์ นั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้ มีอะไรก็เข้า
ก้มไว้นะครับ
แฮกเลยแฮก
ถ้าไม่มีอะไรก็แฮก
แฮกปะแฮกปะ
แฮกแฮกแฮก
โอ้ข้างหลังพวกมึงอ่ะ
เอ
อ้าว ชิบหายกำลังจะแฮกเลย
อ่าแฟดแฟด แฟดแฟดกูหมดแล้วอะ
โอ้ย
เฮ้ย
ต่อเนื่อง
กูโดน
มันต่อเนื่อง
เลย
ต่อเนื่อ
โอ้ย
งต่อเนื่อง
มันเอาทีละสองอะดีรอบเนี้ย
เออรอบนี้เปลี่ยนเป็นทีละสองคนละ
อ่ะแฮกนะ
อ้าวชิปหายแล้วไง
อ่ะ
อ้าว
เอาเฮียแล้วอยู่ข้างในกันหมด เอาแก๊สพิษมาละตายแพ้แล้วแหละ
เออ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  เออเออ
เออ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 
เออ
เอ้ยเอ้ยอย่างน้อยขอเปิด วอลหน่อยแล้วกันนะ
อ่ะรหัสก็คือ
ขึ้นซ้ายซ้าย
รหัสคืออะไร
ลงขวา ลงขึ้น
อ่ะ
ลงขึ้นโอเค เออเอย เอย
ขอกูแค่เจอ
เออเออ
เรากำลังจะตายกัน
มงกุฎกูก็พอใจละ
เอ
หมด เออ
อ้าว
ย
ยกตี
จะโดนเกตพิษ
โอ้ no